วันนี้ขอพาดู Yaris สวยๆ อีกหนึ่งคันฉ่ำๆอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Yaris ตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะจ๊ะ จะบอกว่าสวยกริบมากนะคะ น้องเป็นรถสีเทา ตัว G นะคะ จะได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้ว ว้าว คันนี้ลงแม็กยางใหม่ให้อีกนะคะ มาดูกันต่อนะคะที่ภายในห้องสัมภาระกัน นี่ภายในห้องสัมภาระแบบฉ่ำมาก มีห้องกว้างๆนะคะ ใส่ของได้เยอะๆ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่พลอยมีกุญแจ Smart Keyless มาให้แล้วนะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย ขึ้นรถกันเลยดีกว่า ปรับเสียงลงที่พวงมาลัยได้นะคะนี่นะคะ ปรับแอร์ดิจิตอลได้ตรงนี้เลยนะคะ กด AC Auto ได้เลยนะจ๊ะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ และที่นี่พลอยมีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาท จบทุกอย่างนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านด้วย วันนี้ขอพาดู Yaris สวยๆ อีกหนึ่งคันฉ่ำๆอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็น Yaris ตัว G ตัวท็อปสุดเลยนะจ๊ะ จะบอกว่าสวยกริบมากนะคะ น้องเป็นรถสีเทา เครื่อง 1,200 ซีซี ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาเพียง 369,000 บาท ผ่อนเพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ กับคุณภาพแล้วพลอยว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันทุกจุดเลยค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นลายเส้นที่เป็นโครเมียมด้วยนะคะ ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาเข้ม สวยมากๆ เข้ากันละมุนดีนะทุกคนนะคะ ตัว G นะคะจะได้ไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้แล้วนะคะ มาดูในส่วนของล้อกัน ว้าว คันนี้ลงแม็กยางใหม่ให้อีกนะคะ เป็นยางปีใหม่เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะ ยางปี 2022 นั่นเองนะคะ มาดูกัน นี่นะคะ ได้ยางปีใหม่ ด้านข้างกระจกรุ่นตัว G นะคะ ก็จะได้กระจกอยู่ในไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ ต้องพูดยังไงนะ ไฟเลี้ยวอยู่ในกระจก <laughs> นะคะ กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวนั่นแหละนะคะ นี่นะคะมือจับเขาจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ กันสาดโตโยต้าตรงรุ่นแบบนี้จ้ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะจะบอกว่าโหรถมาแบบฉ่ำๆเลยตัว G นะคะ เขามีเซ็นเซอร์ให้อีกด้านหลังนะคะ 2 ตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ คิ้วโครเมียมด้วยนะคะ และเป็น Yaris G ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ มาดูกันต่อนะคะที่ภายในห้องสัมภาระกัน นี่ภายในห้องสัมภาระแบบฉ่ำมาก มีห้องกว้างๆนะคะ ใส่ของได้เยอะๆ นี่มีแบบที่เกี่ยวแขวนให้ด้วยนะทุกคนนะคะ แขวนได้สูงสุด 2 กิโลนะคะ 2 กิโลกรัมนะ ไม่ใช่กิโลเมตร นี่นะคะ แขวนของได้นะคะ เหมาะมากเลยตามสไตล์คนไทย บางทีเราซื้อไปของตลาดนัดมา ซื้อของอะไรก็ตามนะ หิ้วได้ แล้วก็แขวนได้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ มีไฟส่องสว่างให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เบาะสามารถพับราบได้ นะคะ นี่นะคะให้ดูว่า ลูกค้าที่สงสัยว่าเอ๊ะรถเคยชนหนักเป็นเครื่องจมน้ำมาหรือเปล่า ให้ดูว่าไม่มีนะจ๊ะ สบายใจได้นะจ๊ะเม็ดอาร์คของเราเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าน็อตเดิมๆแต่เข็บเดิมด้วยนะคะป่ะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะภายในนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ เบาะก็จะสวยแบบนี้ อย่างที่เห็นเลยนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะคะ แค่เห็นก็รู้แล้วนะคะ ว่ารถสวยจริงๆใช่ไหมทุกคนนะคะ สวยกดไลค์ให้พลอยหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ก็เป็นเบาะพรมสลับผ้าลายเส้นสีส้มแบบนี้นะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ภายในก็ให้ดูว่ามือจับก็ยังเป็นโครเมียมเลยนะคะ สวยมากๆ ไปดูที่ที่นั่งคนขับกันค่ะ สำหรับที่นั่งคนขับนะคะ นี่นะคะ ภายในเริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ นี่นะคะหน้าต่างนะคะปรับกระจกออโต้นะคะ ตัวล็อกไฟฟ้านะคะ มือจับแบบนี้เป็นโครเมียมด้วยนะคะ กระจกปรับได้ซ้ายและขวาแบบนี้เป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรถกันเลยดีกว่านะคะ นี่พลอยมีกุญแจ Smart Keyless มาให้แล้วนะ น่ารักปุกปิ๊กมากเลย ขึ้นรถกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ขึ้นมาแล้วก็เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ตรงนี้ได้เลยนะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นะคะ มุมกล้องอาจจะบังเดี๋ยวพลอยให้ดู นี่นะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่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 นะคะ ปรับเสียงลงที่พวงมาลัยได้นะคะ นี่นะคะ กดปรับลงมาได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 80,000 โลนะคะ รถสวยมากๆ ปรับเสียงลงนิดนึงนะคะ ตรงกลางคอนโซลเพื่อนๆสามารถเสียบ USB AUX ได้เห็นไหมคะ มีจอแสดงผลตรงนี้นะคะ ปรับแอร์ดิจิตอลได้ตรงนี้เลยนะคะ กด AC Auto ได้เลยนะจ๊ะ แอร์ก็จะทำงานแบบเย็นฉ่ำๆให้เรานะคะ ปรับแรงลมนะคะหนีง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ปรับใช้งานแรงลมนะคะ temperature นะคะ ปรับแรงลมตรงนี้ก็ได้ ทุกคนนะคะเป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะคะ มาดูกันซะหน่อยนะ ในเก๊ะมีอะไรบ้าง ในเก๊ะมาพร้อมกับ book service มาให้ด้วยนะคะ ด้านบนไฟส่องสว่างนะคะ ใช้งานได้พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะสำหรับม่านบังแดดนะคะ และคันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เข้าใหม่ที่เพื่อนๆห้ามพลาด นะคะ ได้ออปชันเยอะๆขนาด